ท่าที่หนึ่งนะคะ ท่านอนชูขาประมาณ 30 องศานะคะ ให้นอนหงายลงไปนะคะ ชันขาขึ้นประมาณ 30 องศานะคะ แล้วก็เกร็งที่บริเวณสะบ้านะคะ นับ 1 ถึง 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประโยชน์ของท่านะคะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าขาค่ะ ลดอาการปวดเข่า และเป็นพื้นฐานสำหรับผู้ที่เริ่มต้นออกกำลังกายค่ะ
ท่าที่สองนะคะ ท่าเหยียดขาค่ะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดบริเวณข้อเข่านะคะ โดยเราจะนั่งบนเก้าอี้ค่ะ แล้วก็เหยียดขาทั้งสองข้างนะคะ วางบนเก้าอี้นะคะ โดยเราจะเกร็งนะคะ บริเวณที่กระดูกสะบ้านะคะ โดยนับ 1 ถึง 10 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประโยชน์ของท่านี้นะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตค่ะ ลดการตึงที่ข้อเข่าค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่นั่งทำงานนานๆนะคะ
ท่าที่สามนะคะ นั่งเตะขาขึ้นจากเก้าอี้นะคะ นั่งบนเก้าอี้ท่าปกติค่ะ จากนั้นนะคะ ยกขาขึ้นตั้งฉากค่ะ เหยียดเข่าตรงค่ะ เกร็งค้างนะคะ แล้วนับ 1 ถึง 10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซึ่งเราจะทำสลับกันทั้งสองข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประโยชน์นะคะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าขา และหลังต้นขาค่ะ ช่วยให้ข้อเข่าเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นค่ะ ลดอาการฝืดของข้อเข่าค่ะ
ค่ะท่าที่สี่นะคะท่านั่งเหยียดขาและกดขาลงเบาๆนะคะท่านี้ช่วยให้กล้ามเนื้อขาและท้องขาแข็งแรงขึ้นนะคะ โดยนั่งไขว้ขาบนเก้าอี้ค่ะ แล้วก็ขาบนกดขาล่างนะคะ เหยียดขึ้นเกร็งนับ1ถึง10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โดยทำสลับกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประโยชน์นะคะ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆเข่าค่ะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นของข้อเข่าค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นท่าที่5นะคะ เป็นท่าเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะ ท่านะคะก็คือยืนจับเก้าอี้ค่ะ แล้วก็เหยียดสะโพกไปด้านหลังนะคะ แล้วก็แตะขาไปด้านหลังทำสลับข้างสองกันไปสองข้างไปมาค่ะ ประโยชน์ของท่านี้นะคะก็คือ 1 เสริมสร้างกล้ามเนื้อขาด้านหลังค่ะ 2 ค่ะก็คือพัฒนาการทรงตัวค่ะ 3 นะคะคือป้องกันการล้มในผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ ท่าที่ 6 นะคะ ยืนพิงกำแพงค่ะ งอเข่าลงเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของมันนะคะ เสริมความแข็งแรงนะคะ ของต้นขาและเข่าค่ะ 2 พัฒนาความมั่นคงของข้อเข่าค่ะ 3 นะคะช่วยให้ลุกขึ้นนั่งได้สะดวกค่ะ